หญิงไทยในต่างแดนค่ะ บุกป่าฝ่าดงค่ะ วันนี้ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งค่ะ อ่ะ ดูนะคะ นี่ <laughs> ดูนะคะว่าการบุกป่านี่จะบุกขนาดไหน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูซัวสิไปเก็บได้ ฮะ
เอาใส่
เอาใส่ล่ะ ปาด
เป็นตอน
เบิ่งดู เนี่ย
ผักบุ้งฝรั่งค่ะ
ผักบุ้งฝรั่งค่ะ ต้นก็แห้งแล้วแต่มีหน่อใหม่แตกขึ้นมาค่ะ
โอ้ยอ้วน
ปา
งามยายข้างล่างงามยายทายข้างล่างในตัวงามตัว
ด ปาดปาด ปาด
ต้นยังไง
นี่ นี่ นี่นะคะ
นี่นี่
อวบอวบค่ะ
หักเด้อเสียงปอกปอกหักให้เขาฟังน้ำ
นี่ ยอดอวบอวบหักดูฝน
หักให้เขาฟังน้ำ
หักเบิ่งดูฝน ใส่เบิ่งอ่านี่นี่อ่าฝนหัก
ฟังเสียง
โอ้ยฟังเสียง
ปอก
ฟังเสียง
<laughs>
ปาด นั่น
ใช่
นั่น ปา
งามใหม่กำลัง
ด กินได้เมดติฝน
กินได้หมดค่ะ
ฝนกินได้เมดเลยตินี่
จ้ะ
ฝน
กินได้หมดเลยค่ะ ลอกออก
อ่ะ อันยาวๆยังสิติกินได้เมดเลยติ
อร่อยค่ะใช่ค่ะ
ปา
กำลังอวบๆเลยนะคะ
ด
ยังไม่แก่เลย
ปาด อ่อนซ่อนแถะเบิ้ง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 
ดูดูดูเออ
เบิ้งดู
นี่
ใส่เบิ้งดูนาง
นี่
ปา
นี่ค่ะ
ด กินได้เมดเลยตินั่น
อ้วนอ้วนนะคะ
อวบอวบเลยติ
จ้ะฟังเสียงหักนะเปาะเปาะเลย
อ่ะฟังเสียงหักเบิ่งดู ฟังเสียงหักเบิ่งดู
อีกอีกโอ้ยอ้าวโอ้ยโอ้ย
อ่ะอันนี้หักหัก
นะ
พูนน่ะ
เฮ้ย
พูนน่ะ
เฮ้ย
ไป อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นี่
ต้อยได้คักอยู่
บุกป่าฝ่าดงมาเก็บ
เอามีดกิน
ผักบุ้งฝรั่งค่ะ
อันน้อยๆเอามีดกินเอาเงามัน
นั่น โอ้ยคุณน่ะคุณน่ะ
เอ้ยเปาะกันนึงละ
โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
นี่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 อีก
เนี่ย นั่น วาย
อืม
อ่อนซ่อนแท้
ทั้งตัว พ่อนั่งว่าอันเอามากระตามาใส่ตัวมันจังสิสมกันเงา
พูนน่ะ
มาเอาข้างล่างอวบ
ปา
โอ้ยอ้วนอ้วนหลายอยู่
ด
เขียวเขียวมาก
เจ้ามามาหักเบิ่งยี่ต่อยเจ้ามาหัก
ปาดปาดปาด นี่ มาหักลองเบิ่งดูนี่หักลองเบิ่งดูนี่
อืม
เอาคือบ่เปาะ พุ่นน่ะ ไป อ่อนซ่อนแท้ โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
มากินเอา
นี่
ฮะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ตัดยากหักเอาเลยหักเอาเลย
เนี่ยอ้วนจะตัวอ้วน้
โอ ยอวบแท้อวบแท้
เอามาใส่จักหน่อยไม่ถึงไงไก่
อวบแท้
กินบ่ได้ได้นี่
ปาด โอ้โอ้โอ้ ปาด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 
ดีใจข้ามาก
ปาดบ่ผิดหวังเลย
งาม บ่ผิดหวังเลย
บ่ผิดหวังเลยใส่ดูฝน
ยายพุ่น
ฝนใส่เบิ้ง
ปาดงาม
พุ่นน่ะ ปา
งามแห้งยายอวบๆแซ่บๆเนื้อหลายๆ
ดอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน โอ้ยพุ่นน่ะ
เนื้อแน่น
เบิ้ง
อ๋อที่
ของอัมพรคักคือกัน อู้ยอ่อนซ่อนแท้ นี่เบิ่งดู
ปาดเบิ่งต้นนี้
ปาดเบิ้งต้นนี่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 นี่ ว้าย <laughs> อิ๊ว ปาดนี่แม่นี่แม่ฝน
ปาดยายต่อยมวนแห้งหลาย
พุ่นน่ะ เอ้ยอ่อนซ่อนแท้อันดานั่งเห็นบ่
โคตรอ่ะ นี่
เออนั่น ว้าย ว้าย
บอกไง
ตาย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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งต้นนี้เบิ้งต้นนี้
ปาดตอนนี้
ว้าย
เจะต้อยให้มันเหี่ยวก่อนเด้อมืออื่นเจอจังหลอกหลอกไง
บ้า
ให้มันเหี่ยวมือหนึ่ง
โอ้ต้องถ่ายมันเหี่ยวก่อนจังหลอก
เออไปเบิ่งข้างหลังมันก็ต้นอ้วนกูดอก
ปา
ว้ายพุ่นน่ะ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 
ดหลายคักยายต่อย
เอ้ย
นั่นเอาอย่างเงี้ยต้นอ้วนๆมันตั้มมันน่ะจะได้มัน ยังให้มันผ่านไปได้นั่นนะ
บ่เห็นอันนี้ผู้ยายกำลังออกเบิ่ง
อ้
นั่นน่ะกำลัง
คือจังหน่อไม้
าว
ออกนั่นพร้อม
ฝรั่ง
ตาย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 
เป็นน้องใหม่ฝรั่งยังอีกคักเนาะ
โอ
อันนั้นกำลังอ้อกนะ
ยหลายคักหลายคักหลายคัก
โอ้โห
นี่ นี่นี่
เดี๋ยวโทรมาหายายดอก
นี่ นี่คุณน่ะ
ว่ามันหน่อยๆบ่ได้นะเก็บไปจะกินบ่บาดบ่ไหวบ่ทันได้
พูนน่ะ ป้า
บ่หวานบ่ไหว
คนม่วงมันอยู่นี่
ด
ได้ยายเจ้า
ขนาดป้าน้อยๆนะ
ว้ายอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ว้ายสิเศร้าเก็บเป็นยุติคันจังสี่ ฮะมันหลายแท้ ฮะ
แล้วพอแล้วก็บ่พอมา
โอ้ยพ่อบ่เป็นละจังเสีย
โอ้ยงามให้
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน โอ้ยโพดโพ
ต้นจอยๆแล้วบ่เอาแล้วก็เอาบัว ตอนฝนมาก็ไอ้กี่เป็นปลาสูงแล้วเนาะยายเนาะ
ต้นต้นน้อยนี่บ่สนใจเลยเห็นบ่
ไปทั้งหลังเจ้าเน่ผู้นะบุญว่านี่เก็บหลายคือหยังนี่
เอา ปาด นี่ ที่ต้นแห้งนี่คือต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะที่ขึ้นขึ้นมันยาวแล้วก็แห้งแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่า พอต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ แตกหน่อใหม่ขึ้นมา เรื่อยๆ โอ้ย เนี่ยเขาจะอยู่ริมน้ำนะคะจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยส่วนมากจะขึ้นอยู่ที่ริมน้ำค่ะ นี่คือป่าผักบุ้งฝรั่งทั้งหมดนี่นะคะ ที่เห็นต้นแห้งๆนี่คือต้นที่เขา คือเป็นต้นเก่าต้นที่เขาแก่แล้วสูงแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย แต่ที่เรามาเก็บเนี่ยพอฤดูใบไม้ผลิมาเขาก็จะแตกแตกหน่อออกมาอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
นี่
ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งนะคะ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
ออกครั้งหนึ่งนะคะ
ออกช่วงฤดูนี้นะคะฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ฉันเหรอ
โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เฮ้ยโพดโพดโพด มึงดูล่ะ
โอ้โห
โอ้ย หลายแห้งหลายแห้ง นี่ หญิงไทยใจงามในต่างแดนค่ะ เก็บผักบุ้งฝรั่งนะคะ
พายมันยังยานน
ตอนนี้เก็บหน่อ เก็บหน่อผักบุ้งฝรั่งค่ะ
อย่างเมามันเลย
อย่างเมามัน
ถ้าย่ายบ่เอาไปหอดก่อนแต่ที่สิออก
โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนมีแต่หนออวบอวบมีแต่ยอดอวบอวบ
แต่ว่าก็เอาซะก่อน
แตกขึ้นมา อวบคักอวบแน่ มาหักแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ คุณนะ เขาจะอยู่จะอยู่ริมริมลำธารประมาณนี้ อยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ
จะต้อยจะเอาไปหมดเลยไหมคะ
ใส่ เอารถมาใส่ละนั่งมือนี่เอา สิไปเฮ็ดหยังกินเท่านั้นละ <laughs> โอเค อุ้ยหลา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 ย หลายแห้ง
แต่ว่าพวกพวกไปเก็บที่ว่าเขาไปหาบ่ได้สูงๆที่เขาก็เอาเดี๋ยวว่าแต่มันอ่อนเออ
ว้ายใหญ่แห้งฝนบังดูบังดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่คักใหญ่คักใหญ่คักคุณน่ะ
ต้อยเบิ่งอันนี้พี่ต้อยเบิ่งอันนี้เฮีย
ไปเบิ้ง ไป <laughs> เบิ่งดูนอใหญ่คักใหญ่แน่โอ้ยนอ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 
บ่ได้เอามีมาตัด
โอ้ย เบิ่งดู เนี่ยแตกหน่อขึ้นมานะคะ ใหม่ๆสดๆค่ะ กรอบกรอบ ปาด เห็นไหม พูดนะ
ถ้าว่าขึ้นยังทีละพอแล้วเอาซ้ำนี่มันบ่ได้แล้วมันเห็นมันก็ต้องหักเอาไปจนเบิด
<laughs>
หลายมันได้กันได้คุ้มเอาไปจนเบิด
เออ
มันหลายอยู่
นี่ที่เก็บมาได้นะคะ นี่
อุบาอุบายนะคะ
พูนนะ
อุบาอุบาย
พี่ไอ้ต่อยต้นมันเนี่ย
ใช่
ของน้ำฝนมันเป็นใบ
เห็นไหม
มันแก่
เบิดหมดแง่ง่ายเงากูนี่อีก
เออ เนี่ย
แต่ว่าถ้าว่ามันในในกรณีถ้าว่าเฮา
งามงามงาม
เฮาหากินแท้ๆมันหมูเป็นใบจังซี่เขาเอาได้ว่าแต่มันอ่อนหมดเขาปอกแกงได้เนี่ย
เออ เออ อันน้อยๆยอดๆก็ได้วะเต้
จ้า ก็ได้แต่ว่าเอาใบมันทิ่มจังซี่
เออ
ลำมัน
แต่ว่าเฮาบ่อึดเฮาสิกินแต่
เฮาบ่อึดเฮา
เฮาเลือกเอาแต่อัน
คนสวยเรียกได้
คนสวยเลือกได้ค่ะ
ยาย
ผักบุ้งฝรั่งอวบอวบ เดี๋ยวเราจะไปแกงเทโพกันค่ะ นี่พ่อบ่เป็นเนาะนาง
บัว
เจ้เบิ่งถ้าว่านางมาเอาผู้เดียวนางเห็นจังซี่นางก็ตัดเอาจนเบิดจนเบิดลิ้นเบิดแด
เอากระสอบมาใส่
เบิดลิ้นเบิดแดเอาไปแล้วก็ไปนั่งปอก
ปีปีปีที่ไอ้กี่มานำเนาะ
เออ
คนเขายืนเบิ่งเมา
นั่ง
เออ
นั่งปอกเอาจังเฮ็ดจังเฮ็ด
เออ
แต่ว่าบ่ปล่อยได้เจ้เอามาเก็บเอาแม่นเบิดหลาย
เอา
ลองปีกาย
บ่หน่อยเอาหอบ
เอาไป
ซื้อ
ไป
เลยเฮ็ดจังใดบัดนี้ เอาสาธิตดู
นั่งก็ไปปอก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 แล้วนั่งก็ไปตัดเป็นจังซี่อัดไปใส่ถุงไว้เออไปใส่ตู้แข็งไว้
เอา เออ ตัดใบออก ตัดใบออก
เนี่ย
เอาพ่อเอาไปห่อตัดใบตัดยอดออก
ถ้าทิ้งไว้คืนนึงอื่นเช้ามาลอกอ่อน
มันเหี่ยว
บ่
เหี่ยวปืด
หลอกง่าย
ลอกออกได้เลย
ปืดเลยถ้าไปลอกสดอยู่นี่มันก็บ่ค่อยไปปานใดมันก็ได้สั้นๆ
อ๋อ เออเออเออนี่คือเทคนิค
ทางแห้งเห็ดเบิ่งแล้ว
นี่คือเทคนิคค่ะ แล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้สิเก็บไว้กินได้โดนๆ
เอาเข้าตู้แข็งกันยังวะเฮ็ดดอกบ่ต้องต้ม
บอปอกเปลือกแล้วเอาเข้าสดๆเลยเตะ
อืม
อันนี้ก็ได้
เลี้ยง เลี้ยงใส่ถุงไว้
แช่แข็งเลย
ได้หนึ่งก็ได้
มันสีหนึ่งเขาบอกว่ามันสีอ่อน
หนึ่งไว้มันก็สิเละเนาะ
หนึ่งมันอ่อน
มันสีเละ
เออนั่นแหละ
มันเละ
นั่งมาสู่เอาตู้แข็งมันหลด
โอ้ โอเค
เอาไปฝากพี่ฝากน้อง
แมนฝากพี่ฝากน้องนั่นแหละ
<laughs> ก็ของเหลืออีนี้ของเขา